สิ่งนี้จริงไหมคะ โอเคไหมพบ พบเมื่อไหร่ พบเมื่อเธอเนี่ย ran ran อะไร ran models ครูไม่รู้ models แต่ครูรู้คอมพิวเตอร์จริงไหม นั่นแสดงว่าพบเมื่อไหร่ พบเมื่อเธอเนี่ยเล่นคอมพิวเตอร์ทำงานกับคอมพิวเตอร์เพื่อศึกษา ศึกษาอะไร ศึกษา impact impact ของอะไร impact ของอากาศ อากาศที่มีต่ออะไร อากาศที่มีต่อออริกอนและวอชิงตัน ครูไม่รู้ impact แสดงว่าเธอเนี่ย เล่นคอมพิวเตอร์ เธอศึกษา ศึกษาอะไรคะ อากาศมีผลกระทบต่อเมืองวอรัฐรัฐออริกอนรัฐวอชิงตันจริงไหมครูแปลว่าศึกษาผลกระทบของอากาศที่มีต่อสองรัฐนี้จริงไหมครูแปลผลกระทบจริงไหม เปิด dictionary คำว่า impact แปลว่าผลกระทบเห็นยังคะ ผลของอะไรคะ ผลของ climate ที่มีต่ออะไรคะ ต่อออริกอนและต่อวอชิงตันครูแปลว่าผลของที่มีต่อได้ไหม เห็นยังคะ ผ่านนะอ้าวประโยคต่อมาค่ะ her จนจบที่ สี่พันหนึ่งร้อย feet เห็นเครื่องหมายนี้ไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเครื่องหมายนี้ เราเรียกมันว่า colon เราบอกว่าข้างหลัง colon เนี่ยเป็นคำอธิบายเป็นตัวอย่างประกอบ เราปิดเราแปลข้างหน้า ถ้าข้างหน้าแปลรู้เรื่องจบข้างหน้าแปลไม่รู้เรื่องข้างหลังช่วย ขณะนี้ข้างหน้าคือคำว่า her conclusion อย่างเดียว หนูรู้ไหม conclusion แปลว่าอะไร สมมุติไม่รู้ มันจึงเป็นเหตุผลที่หนูจะต้องอ่านข้างหลัง จริงไหมคะ ครูจึงจำเป็นต้องอ่าน precipitation จนจบที่ สี่พันหนึ่งร้อย feet หนูบอกครูได้ไหมคะว่าตั้งแต่ตัวเนี้ยถึงสุดท้ายเนี่ยหนูหาประธานกริยาเจอไหมคะ แน่นอนเลยหนูเห็นคำว่า หนูต้องอ่าน precipitation จนจบที่ rain ก่อน ครูอยากได้ประธานกริยาเจอไหม ถ้าเจอแปล ถ้าไม่เจอกระโดดข้าม แน่นอนเลย เจอ that เป็น relative pronoun โปร่งเล็บนามตัวหน้าเป็นนามหลัก ประธานอยู่นี่จริงไหม ครูถามว่ากริยาอยู่ที่ fall ใช่ไหมไม่ใช่ fall เป็นกริยาของ that จริงไหมครูถามว่ากริยาอยู่ไหน ใช่ป่ะคะ เพราะฉะนั้น precipitation เนี่ยจะจะ turn to rain ครูแปลว่าเปลี่ยนเป็นฝนได้ไหม กลับกลายเป็นฝนได้ไหมหันเป็นฝน turn แปลว่าหันน่ะ turn left turn right ใช่ไม่ใช่ คือว่า precipitation เนี่ยจะหันเป็นฝนเปลี่ยนเป็นฝนได้ป่ะคะ ครูไม่รู้ precipitation ขณะนี้ไอ้ส่วนที่ครูหยิกหยิกหยิกเป็นส่วนที่บอกได้เลยว่า precipitation คืออะไรจริงไหมคะ precipitation คือสิ่งซึ่งทำไมคะตกตกมาที่ภูเขา เป็นอะไรคะหิมะครูแปลว่าหิมะได้ไหม ตกจาก November ถึงไหนคะ March แต่เป็นปลาย November ถึงปลาย March จริงไหม และตรงนี้ขณะนี้บอกว่าปัจจุบันนี้ตก แสดงว่า precipitation ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรคะหิมะ และ precipitation turn to rain ใช่ไหมคะแสดงว่าขณะนี้ precipitation น่าจะเกี่ยวข้องกับ snow เกี่ยวข้องกับ rain จริงไหมเห็น verb ตัวนี้ไหม verb ing เมื่อไหร่ก็ตามเจอ verb ing เฉยแสดงว่าประธานเนี่ยตัดและประธานเนี่ยทำเอง แสดงว่า raise เอง raise อะไร raise snow line raise จากเจอ from ต้องเจอ to ครูไม่เคยท่อง raise เลย เส้นหิมะจาก สามพัน ปัจจุบันนี้เป็น สี่พันหนึ่งร้อย ครูแปลว่าเพิ่มขึ้นได้ไหมยกขึ้นได้ไหมยกระดับหิมะจากทำไมคะ ปัจจุบันนี้ สามพัน ขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ ขึ้นเป็น สี่พันหนึ่งร้อย ฟุต ครูแปลว่าเพิ่มได้ไหมคะครูแปลว่ายกขึ้นได้ไหมครูไม่รู้ average ครูไม่ได้แปลครูไม่ได้แตะต้องมาเลยเห็นยัง ได้ไหมคะนี่คะครูพยายามเน้นย้ำเรื่องของ reading comprehension โอเคนะ อ้าว ประโยคต่อมาค่ะ that จนจบที่จบที่ไหนคะ Aqua Park ดูสิคะ ครูอยากได้ประธานกริยา ถ้ากริยาตัวนั้นมีกรรม ครูอยากได้กรรมหนูบอกครูได้ไหมคะ ว่าประธานกริยาอยู่ไหน แล้วถ้ากริยาตัวนั้นต้องการกรรม หนูหากรรมได้ไหมไม่จะเห็นว่าที่ครูเน้นย้ำ reading comprehension หาประธานหากริยาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำ cloze test เราจะต้องทำวิธีนี้หาประธานกริยางั้นถ้าหนูคล่องหนูจะทำอะไรได้เยอะเลยค่ะ เห็นได้จริงไหมกริยา will turn จริงไหม turn อะไร turn resort resort ไม่รู้สกี เพราะฉะนั้นตัวนี้บอกว่าสิ่งนั้นจะหันอีกแล้ว หันรีสอร์ทที่เล่นสกี ที่ที่เล่นสกีได้ไหมคะเล่นสกีเนี้ยอยู่ที่ไหน อยู่ที่ภูเขานี้ เห็น into ไหม turn into จำได้ไหมคะ เราเจอ turn into มาแล้วครั้งหนึ่งนี่เจออีกแล้ว ในข้อสอบปีเดียวกันเนี่ย turn into แปลว่าอะไรคะ กลับกลายเป็นเพราะฉะนั้นตัวนี้บอกสิ่งนั้นน่ะจะทำให้ที่เล่นสกีเนี่ยกลับกลายเป็นกลับกลายเป็น park park ที่ aqua ไม่เคยรู้ aqua เลย แต่ถ้านักเรียนจำได้เราเรียน aquarium aquarium แต่ขณะนี้สมมุตินักเรียนลืมคำว่า aquarium ลืมแล้วนะ ลองดูนะคะ แต่รู้ว่าตอนนี้ที่เล่นสกีเนี่ยเปลี่ยนเป็น park สวนสาธารณะที่เป็น aqua park เอาละค่ะ เรามาดูซิไอ้ aqua park นี่มันคืออะไรเออก่อนจะดูถามว่า that ตัวนี้คืออะไร that คือสิ่งนั้น สิ่งนั้นคือเหตุการณ์นั้นจริงไหมเหตุการณ์นั้นก็คือเหตุการณ์ที่ มองนะคะ เน้นมองนิดนึงสิ่งที่ครูอยากเน้นอยากย้ำกับนักเรียนก็คือ ถ้านักเรียนดูประโยคย่อหน้าภาษาอังกฤษเนี่ย สมมติย่อหน้าที่หนึ่งกับย่อหน้าที่สอง ประโยคสุดท้ายของย่อหน้าที่หนึ่งเนี่ยค่ะมันจะมีความสัมพันธ์กับประโยคแรกของย่อหน้าสอง จำนะคะประโยคสุดท้ายของย่อหน้าที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับประโยคแรกของย่อหน้าสองงั้นเวลานักเรียนทำนักเรียนพยายามจับความสัมพันธ์มันพิสูจน์ค่ะ ประโยคแรกของย่อหน้านี้จริงไหม มันมีความสัมพันธ์กับประโยคสุดท้ายของย่อหน้านี้เพราะฉะนั้นประโยคสุดท้ายบอกว่า precipitation เนี่ยจะ เป็นฝนจะกลายเป็นฝน แสดงว่าไอการที่มันกลายเป็นฝนเนี่ยค่ะมันจะทำให้แหล่งที่สกีแหล่งเส้นสกีก็คือแหล่งอะไรคะหิมะมันกลายเป็นฝนฝนคือน้ำจริงไหมเพราะฉะนั้นเป็นแหล่งน้ำได้ไหมเป็นแหล่งที่มีน้ำเพราะฉะนั้นสวนสาธารณะนี่มีน้ำได้ไหม ครูเดาอย่างนี้นะคะขณะนี้นักเรียนลองมาดูซิคะว่าพิสูจน์ซิว่าจริงๆแล้วใช่น้ำไหม it จนจบที่ wheat ก็ถามว่าประธานอยู่ไหน กริยาอยู่ไหน will cause เราเรียนเจอ cause บ่อยมากเลยเราบอกว่า cause เป็นนามแปลว่าสาเหตุเป็น verb แปลว่าทำให้เกิดมันทำให้เกิดปัญหา ปัญหากับชาวนา ชาวนาด้านไหนชาวนาด้านตะวันออกตะวันออกของใครไอ้ของอะไรของภูเขา ครูถามว่าถ้าครูขีดได้ who who คือคนคนคือใครคนคือชาวนา ครูทำข้อสอบครูไม่เคยท่อง rely on เลยเดาได้ไหม ชาวนานี่เป็นชาวนาที่ rely on rely on อะไร rely on snow melt snow หิมะ melt ละลาย งั้นตรงนี้บอกว่า rely on snow melt เพื่อ irrigate นี่เจออีกแล้ว irrigate ส่งน้ำปลูกได้ไหมคะส่งน้ำไปทำไมคะไปให้ Apple ไปให้ wheat ไม่รู้ wheat แสดงว่าเอาน้ำน้ำจากอะไรคะการละลายของหิมะเนี่ยไป ไปส่งนะคะส่งให้ Apple ต้น Apple ส่งให้อะไรคะ wheat เห็นไหม ครูไม่รู้ rely on ครูแปลว่าชาวนาเหล่านี้พึ่งพาอาศัย ว่าอะไรคะ snow melt เพื่อไปเอาน้ำไปใช้ให้กับ Apple เอาน้ำไปส่งให้กับ wheat จริงไหมคะครูแปล rely on แปลว่าพึ่งพาอาศัยได้ไหม เห็นไหมคะนี่ไงคะ ซึ่งคำว่า rely on แปลว่าพึ่งพาอาศัยก็ได้ rely on แปลว่าขึ้นอยู่กับก็ได้ ได้ไหมเอาละค่ะประโยคต่อมาซึ่งเป็นประโยคสุดท้าย ครูถามนักเรียนว่า เห็นเครื่องหมายนี้ไหม เราบอกอีกแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเครื่องหมาย dash เปิดและปิด เราปิด ครูบอก ปิดแล้วค่ะ ครูถามนักเรียนว่าประธานกริยาอยู่ไหน บอกครูได้ไหม ประธานไหนคะ flooding กริยาอยู่ไหน could be หนูรู้ flood น้ำท่วม เพราะฉะนั้นน้ำท่วมเนี่ย เป็นไปได้ว่า severe throughout the winter severe throughout เป็นไปได้ว่าเกิดน้ำท่วมแน่เลย ไม่รู้ severe throughout the winter through ผ่าน out ออก แสดงว่า throughout ผ่านออกไปเลย แสดงว่าตลอดอะไรคะ ตลอดฤดูหนาว ใช่ไม่ใช่ ยิ่งพิสูจน์ใหญ่เลยว่า Aqua Park น่าจะเป็นสวนสาธารณะที่มีน้ำต้องมีน้ำท่วมมาเกี่ยว น้ำท่วมจริงไหมคะ นี่คะ นี่คือเรื่องที่หลาย ๆ คนบอกว่ายาก เห็นไหมคะ สิ่งที่ได้บอกว่ายากเนี่ยไม่ได้ยากถ้านักเรียนมีความพยายามที่จะแปล แต่นักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยพอเห็นศัพท์ยาก พอเห็นข้อสอบที่เป็น reading comprehension นักเรียนหลาย ๆ คนทิ้งทิ้งเขาค่ะ แล้วนักเรียนก็ใช้วิธีการเดา เดาว่าเนี่ย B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  หรือ สอง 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 สาม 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 เรียนใช้วิธีนับไม่ได้ เรียนใช้วิธีนับว่า หนึ่งร้อย ข้อเป็น หนึ่ง ยี่สิบห้า ข้อ เป็น สอง ยี่สิบห้า ข้อ เป็น สาม ยี่สิบห้า ข้อ เป็น สี่ ยี่สิบห้า ข้ออย่างนี้ไม่ได้ เรียนใช้อันนี้มาทำอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ นักเรียนจะต้องมองว่ามองจากเหตุผลมองให้ดีอย่างสิ่งที่ครูแนะแนะนำมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยก็คือหนูจ้องทำไมคะอ่านคำถามคำถามเขาถามอะไรหาประธานกริยาในคำถามให้ได้ แล้วตีขึ้นมาอ่านเรื่อง แล้วจะได้รู้ว่าหนูอ่านตรงไหนลงไปตอบ และในขณะเดียวกันหนูไม่รู้คำศัพท์ ตัวไหนจำเป็นต้องแปลหนูเดาได้ไหมถ้าหนูไม่รู้ ตัวไหนไม่จำเป็นต้องแปลหนูกระโดดข้ามมัน เห็นไหมคะนี่คือวิธีการวิธีการที่ครูเสนอแนะ เห็นไหมคะลองดูซิว่าหนูทำข้อสอบได้สักกี่ข้อ เราเหลือเวลาอยู่เท่าที่มีเวลานะคะ ลองทำคราวนี้ครูไม่ให้การบ้านแล้วเราจะทำกันพร้อมๆกันซิแล้วลองดูซิว่าเวลาเราพอไหมถ้าไม่พอเราเหลือถึงจะเป็นการบ้าน ครูถามว่าข้อเจ็ดสิบเป็นหนูหนูตอบข้อไหน ครูเงียบรอหนูคิดค่ะ อย่าดูเฉลยคำตอบแล้วมาตอบเป็นเด็ดขาด คิดด้วยตัวของหนูเอง ประธานอยู่ไหนคะ it กริยาอยู่ไหน snows เห็น now ที่ใช้ now snows present simple เพราะฉะนั้นเขาถามว่า หิมะตกตอนนี้ใน นะคะมากกว่าที่เคยน้อยโอ้โหแสดงว่าต้องตกอย่างไรหนูจึงต้องมาหาข้อความที่พูดถึงหิมะตก ใช่ไหมคะแล้วหิมะตกที่ไหน ที่ภูเขาที่พูดถึงจริงไหมคะ แล้วตกตอนนี้ด้วยจริงไหม หิมะตกตอนนี้ เราพูดว่าหิมะตกตอนนี้นี่ไง เราเดาว่า precipitation คือหิมะ หิมะตกตอนนี้ที่ภูเขานี้จริงไหมคะ แล้วตอนนี้จริงไหม ตกจาก late November ถึง late March นั้นนักเรียนมองจากประโยคนี้หรือว่ามันมากกว่าที่เคยไหมน้อยเกินไปไหมหนักเกินไปไหมไม่ นับดีๆเนี่ยตรงนี้ขณะนี้คำตอบเลยเป็นประมาณกี่เดือนคะสี่เดือน ใช่ไม่ใช่ สิ่งที่ครูแนะนำนักเรียนก็คือ อ่านคำถามแล้วขึ้นไปดูซิว่าตรงไหนดึงลงมาตอบ มีหลักฐานนะคะ นักเรียนคะ ข้อสอบ entrance นักเรียนอย่านึก นักเรียนอย่าคิดต่อ เพราะอาจารย์ผู้ออกข้อสอบเนี่ยเขาจะคิดว่านักเรียนจะคิดต่อว่าอะไร แล้วเขาจะแต่ง choice ลวงนักเรียนมาอยู่แล้วค่ะ ท่านแต่งอยู่แล้ว แต่ง choice ลวง ถ้านักเรียนคิด ต่อ นักเรียนจินตนาการต่อ นักเรียนคิดต่อไม่ได้ นักเรียนต้องเอาตามเรื่อง according to the article according to the passage เรียนหาหลักฐานลงมาตอบให้ได้ว่าเอาตรงไหนตอบ สังเกตให้ดีค่ะ ต่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านมีนโยบายในการออกข้อสอบลวงนักเรียนได้หลาย ๆ แบบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมีวิธีทำนักเรียนต้องเป็นคนฉลาดแบบเฉลียวด้วย อย่าเอาแต่ว่าท่อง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 เข้าไปแล้วทำข้อสอบ ตอนนี้นักเรียนเป็นเด็กรุ่นใหม่ นักเรียนต้องทำข้อสอบแบบคิดเป็นทำเป็น เข้าใจนะคะงั้นลองมาดูซิข้อ เจ็ดสิบเอ็ดล่ะคะนักเรียนว่าตรงนี้ขณะนี้ประธานอยู่ที่กริยาอยู่ที่ แล้วนักเรียนตอบ choice ไหนดีคะ ประธานอยู่ที่นี่จริงไหม กริยา think คนโดยปกติแล้วคิดถึง global warming ว่าเป็นสาเหตุของ คิดโดยปกติคิด global warming เห็นไหมคะ มีขณะนี้มีกล่าว global warming อยู่ตรงนี้ ใช่ไม่ใช่ ประโยคนี้พูดถึง global warming ว่า global warming เนี่ยเป็น event ที่ simple fairly simple แต่เราไม่รู้สองตัวนี้นี่ แต่ส่วนนี้ เห็นไหมคะ เป็นส่วนที่เราต้องแปล เราบอกทันทีเลยว่าไอ้เจ้า global warming ที่เขาบอกว่าเป็น simple event เนี่ยเป็นอย่างไร winter ในฤดูหนาว วันที่อากาศหนาวจะน้อยลง ฤดูร้อนวันที่อากาศโอ้ หนึ่งร้อยองศา plus บวกขึ้นไปนะมากขึ้น ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูสิคะฤดูหนาวนานขึ้นใช่ไหม วันที่อากาศร้อนมากขึ้นในเดือน July น่าสนจริงป่ะคะ หิมะลึกขึ้นใช่ป่ะคะ และวันสั้นขึ้น shorter นะคะ ไม่มีอยู่นะ เรียกว่าจากประโยคตรงนี้นักเรียนตอบอะไรคะ ใช่ไหมคะ More warm days in July เรามีเวลาเหลืออีกนิดนึง ลองดูข้อ เจ็ดสิบสอง ดูเลยค่ะ ประธานอยู่นี่จริงไหมกริยาอยู่นี่ กรรมอยู่นี่ ครูไม่เคยท่อง conduct ครูไม่เคยรู้เลย conduct แปลว่าอะไร ลองบอกครูได้ไหมว่าหนูตอบ choice ไหนดี รูบี้เขาทำการศึกษาทำการค้นคว้าเรื่องอะไร นักเรียนจึงไปหาสิคะว่ารูบี้เขาศึกษาเรื่องอะไร เห็นไหมคะ กล่าวถึงรูบี้อยู่ นั่นคือสิ่งที่รูบี้พบ พบเมื่อเธอทำคอมพิวเตอร์ ศึกษาเรื่องผลของ climate ที่มีต่อรัฐโอริกอนและรัฐวอชิงตัน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นผลผลของ climate สาเหตุของ global warming ผลของการเปลี่ยนแปลงของ climate ผลของ climate น่าสนจริงไหม benefit ประโยชน์ของอากาศร้อน disadvantage ข้อเสียเปรียบจำได้ไหมคะ advantage แปลว่าข้อดี dis ไม่ข้อเสียเปรียบ ตรงนี้ขณะนี้ผลของอากาศที่มีต่อสองรัฐ รัฐอะไรคะออริกอนกับกับอะไรนะวอชิงตันเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ effect ครูยังไม่รู้เลย impact แปลว่าอะไร แต่ครูเดาว่าตรงนี้ผลของแน่นอนเลยโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น effect แปลว่าผลหรือผลลัพธ์ การเปลี่ยนแปลงของ climate cause เป็นนามแปลว่าอะไรคะ สาเหตุ benefit benefit แปลว่า ประโยชน์ disadvantage แปลว่า ข้อเสียเปรียบ ข้อด้อย เห็นไหมคะยังจำได้ไหม เราเคยพูดถึงคำว่า affect ระวังนะคะ ถ้าสะกดด้วย A affect แปลว่ามีผลกระทบต่อ affect มีผลกระทบต่อ ถ้าสะกดด้วย E effect effect เป็นนามแปลว่าผลหรือผลลัพธ์ ถ้า effect เป็น verb แปลว่าก่อให้เกิดนี่ระวังนะ ขณะนี้นี่ต้องดูว่ามันเป็นนามหรือมันเป็น verb ถ้ามันเป็นนามแปลว่าผลหรือผลลัพธ์ ถ้ามันเป็น verb แปลว่าก่อให้เกิด ขณะนี้หนูเห็นเป็นนาม the นำหน้านามเพราะฉะนั้นตรงนี้คือผลหรือผลลัพธ์จริงไหมและเวลาครูจำคำว่า benefit Benefit ครูจำคำว่า profit จำได้ไหมคะ profit แปลว่าผลกำไร เรียนรู้ profit ผลกำไร benefit คืออะไรคะ ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้น benefit ผลประโยชน์ profit ผลกำไร และ disadvantage เราได้มา advantage แปลว่า ข้อดี ข้อได้เปรียบ dis แปลว่าไม่ เพราะฉะนั้นก็คือข้อด้อยข้อเสียเปรียบงั้นถ้านักเรียนแปลใน choice ข้อ สี่ จะแปลว่าข้อด้อยข้อเสียเปรียบของการเปลี่ยนแปลงของฤดู ซึ่งในเรื่องไม่ได้พูดตรงนี้เลย ใช่ไหมคะ ตรงนี้เข้าศึกษา conduct ครูแปลว่าศึกษาได้ไหม เห็นไหมคะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว conduct แปลว่าดำเนิน แปลว่าปฏิบัติดำเนินเกี่ยวกับปฏิบัติเกี่ยวกับ ตรงนี้เจอบ่อยศัพท์ตัวนี้โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเกือบหมดแล้ว ครูขอสรุปนิดหนึ่ง สรุปสั้นๆว่า สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนฝึกก็คือเจอ reading comprehension ที่ไหน หาประธาน หากริยา ถ้ากริยาตัวนั้นต้องการกรรมหากรรม แล้วถ้านักเรียนจะสังเกต สิ่งที่นักเรียนจะต้องมองก็คือสังเกตให้ดีนะคะ ถ้านักเรียนเจอเครื่องหมาย colon ข้างหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้างหลังเป็นเพียงแค่ส่วนขยาย นักเรียนเจอเครื่องหมาย dash ยาวหรือเส้นสั้นสองเส้น ข้างหลังเป็นส่วนขยาย ข้างหน้าสำคัญ และขณะนี้นัก